นักเรียนคนความเคารพ สวัสดี
ค่ะ
ค่ะคุณครู
สวัสดีนักเรียนชั้นป
สอ
.2 ทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องวัสดุรอบตัวเรา แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน คุณครูจะให้เตรียมความพร้อมกันก่อน เพื่อที่คุณครูจะเช็คความพร้อมว่า นักเรียนของคุณครูทุกคนเนี่ยพร้อมกันไหมพร้อมไหมคะ
พร้อม
กิจกรรมที่หนึ่งก็คือเป็นกิจกรรมตบตัก
ตบ
ตบมือตบตัก
ตบไหล่
ดู มือ ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เก่งมากกันทุกคนเรามาเริ่มเข้าเรียนกันเลยนะคะโดยเรื่องที่ครูจะสอนก็คือเรื่อง สมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุวัสดุรอบตัวเราเนี่ยในห้องเรียนเราเนี่ยที่นักเรียนสังเกตเห็นเนี่ยมีอะไรบ้างยกมือหนึ่งสองสาม อะไรคะ แก้วน้ำไหม
แก้วน้ำขวดน้ำ
อะไรอีก ขวดน้ำอะไรอีก ใช่ไหมใช่หน้าต่างทำมาจาก เหล็กถูกไหมแล้วแก้วน้ำทำมาจาก
พลาสติก
แล้วโต๊ะที่เรานั่งอยู่เนี่ย
ไม้
ขาโต๊ะก็เป็น
เหล็ก
ดินสอล่ะดินสอ
ดินสอ
เก่งมากแล้วไส้มันล่ะเป็นอะไรเป็นผงถ่านใช่ไหมเป็นถ่านที่มันเป็นก้อนๆเนาะ เรารู้จักวัสดุกันแล้วเนี่ยวัสดุรอบตัวเราเนี่ยมีอยู่นะสิ่งของมากมายเช่นของเล่นของใช้ซึ่งทำมาจากวัสดุชนิดต่างๆแตกต่างจากกันไปบางอย่างทำมาจาก เหล็กบางอย่างทำมาจาก
ไม้
ไม้บางอย่างทำมาจาก
พลาสติก
เก่งมากแล้ววัสดุเนี่ยที่เราพูดมาเมื่อกี้เนี่ยก็มีสมบัติแตกต่างกันเนาะบางอันก็ยืดได้ไหมถูกไหม
ใช่
เหล็กงอได้ไหม
ได้
อะไรนะสำลีมันนุ่มไหม
นุ่ม
เห็นไหมมันเหมือนกันไหมบางอันก็มีผิวเรียบบางอันก็มีผิวขรุขระสักๆมือเราเวลาเราจับใช่ไหม กิจกรรมต่อไปคุณครูจะพาทำอะไรการทดลองการทดลองนี้มีชื่อว่าสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุโดยสมบัติเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะมันจะมีแบบที่หนึ่งคือแบบที่ดูดซับน้ำแบบที่สองคือแบบที่ไม่
ไม่ดูดซับน้ำ
นักเรียนของครูเก่งมากเลยเนี่ยยังไนักเรียนตอบได้แล้วอ่ะเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลย โดยกิจกรรมนี้มีชื่อว่าฉันดูดน้ำได้ดีที่สุดโดยคุณครูจะมีอุปกรณ์มาให้ แต่ครูจะขอแบ่งกลุ่มออกเป็น
สอ
สองกลุ่มก่อนไม่ได้เดี๋ยวคุณครูจะจับกลุ่มให้
ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
หนึ่ง อ่ะใครนับหนึ่งยกมือขึ้น คนที่อยู่หนึ่งนับหนึ่ง
มีตั้งแต่สอง
อยู่กลุ่มด้วยกันเป็นกลุ่มหนึ่งไหนคนที่นับสอง เป็นกลุ่มสองส่วนวินวินอยู่กับครูโอเคไหมครับ เดี๋ยว แล้วครูจะให้เป็นกลุ่มอย่างนี้โอเคไหมกลุ่มอย่างนี้ โอเคอันนี้
ได้หนูตรงกลาง
อยู่หนูจะอยู่ฝั่งไหน
อยู่ฝั่งนี้
โอเค เดี๋ยวครูทำช่วย
เอ้ยฉันมีแก้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งจับอะไรนะวางไว้ก่อน
วางไว้
อุปกรณ์ในการทดลองอันดับแรกอะไรอันดับแรกหยิบแก้วขึ้นมาค่ะแก้วจับเบาๆแบ่งกันจับด้วยกันทุกคนโอเคนะ
นี่
ชูขึ้น อะไรแก้วพลาส
เอ๊
อันที่สองหยิบสีผสมอาหารขึ้นมาเบาๆเบาๆหยิบช่วยกันแบ่งกันหยิบคนที่
โอ้ยเรายังไม่ได้หยิบเลย
หยิบแล้วห้ามหยิบอีกโอเคไหมให้เพื่อนหยิบบ้างโอเคเนาะ อันที่สองอะไรคะสีผสมอาหารสีผสมอาหารกลุ่มวินได้สี อะไร
ชมพู
ชมพู กลุ่มโบนัสได้สีฟ้าอันที่สามสำลี
ฟ้า
สำลี หยิบได้คนอื่นก็หยิบได้ อันที่สี่ไม้ไอศครีม
แห้งเลยว่ะ
แบ่งกันนะมันมีสองไม้อันที่ห้าอะไรคะอันที่ห้าฟองน้ำ
อุ้ยลูกนี่มา เฮ้ย
ฟองน้ำมีอะไรอีก
สีผสมอาหาร
อันสุดท้าย
กระดาษ
กระดาษมีกระดาษแผ่น
กระดาษเก๊ก
มันจะมีอีกแผ่นหนึ่งแผ่นใสๆไหนหาสิ อันที่หกกระดาษ
อ๋อ
แผ่นใส
แผ่นใสพลาสติก
โดยขั้นตอน เราหยิบทุกอย่างออกจาก ถ้วยก่อนค่ะห้ามให้มันปลิวห้ามให้มันหายนะครูไม่มีให้อีกนะ แล้วค่อยวินทำกับเพื่อนได้นะครับ ขั้นตอนแรกหยิบสีผสมอาหารขึ้นมาค่ะสีผสมอาหาร
ไม่เอา
ครูจะตัดให้แล้วก็เทใส่แก้วนะไม่ต้องเทหมดโอเคไหมแค่นิดเดียว
จากแต่ โอ้โห จากแต่ ไม่ อย่าพูด มาจากโอ้ยว่านี่
อย่าให้มันหกนะ
ไม่อยากได้สีชมพู
ได้ไม่ต้องเทหมดนะไม่ต้องเทหมด
ผู้ค้าได้ใส่แก้วเหรอ
ใช่ เทใส่แก้วอย่าให้มันปิวนะ
สองขั้นตอน
ที่สอง น้ำเปล่าน้ำเปล่า หยิบแก้วของแต่ละกลุ่มขึ้นมาค่ะ
น้องคะ
เทน้ำเปล่าลงผสมกับสีอาหารค่ะ
ว้าว
เทอีกค่ะเทอีก
ครูคะ
ครึ่งแก้วครึ่งแก้ว
ทุกคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูพาเช็ด
ดำไปแล้วอ่ะครูขา
ครูบอกอย่าให้มันเปื้อน
คือสีแดงเราคือได้ไหม
เดี๋ยวค่อยล้างมันจะเปื้อนอีกอยู่
นี่ สีน้ำเงินอ่ะเอ้ยไม่ใช่สีดำแล้ว
กลุ่มแรกกลุ่มแรกสีอะไรคะ
มันดำไปแล้วอ่ะ สีแดง
สีแดงกลุ่มที่สองสี
ฟ้า
ขั้นตอนต่อไปทีนี้เราเรียงเราใช้ไม้ไอติมคนน้ำก่อนให้มันเข้ากันก่อน
โอ้โห
คน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ต่อไป
เฮ้ย
เราหยิบอุปกรณ์ที่เหลือ วางลงในถ้วยค่ะเอาไม้ไอติมวางในถ้วยก่อน
เอาไม่ไอติมบ้าง
ไม้ไอติม
อ้าวออกก่อนเอาไม่ไอติมบ้างต้องรีบหวย เอาไม่ไอติม
โอเค
แล้วก็
ต่อไปเอากระดาษวางลงในถ้วยเรียงก่อนเพราะว่าเราจะเทน้ำลงไป
เออ
ฟองน้ำก็เรียงเลยเรียงเรียง เอาเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ทีนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ
ซอยโบ
คนที่ดูก็สังเกตดูดีๆว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ในถ้วยอย่าพึ่งนะ
โอ้ยยัง
ขั้นตอนต่ออย่าพึ่งขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไป คุณครูจะให้เทน้ำลงในถ้วย
ยา
แต่ก่อนที่จะเท เราสังเกตวัสดุด้วยนะในระหว่างเทน้ำว่าน้ำ
ดูวัด
มันไปทำอะไรกับวัสดุในถ้วยของเราค่อยๆเทนะครูจะนับ1
ถือได้
2 3อย่าให้มันหกค่ะ มันเกิดอะไรขึ้น
อุ้ย สวย อยากกินน้ำแดง มีตังจับอันนี้
หิวน้ำแดง
เกิดอะไรขึ้น
ว้าว
ย้อมสี
อุ้ยย้อมสี กลายเป็นสีชมพูเฉย ครูครับกลายเป็นสีชมพู
อย่าเพิ่งหยิบเอาวางไว้ก่อนให้มันรอให้มันดูดน้ำขึ้นซิว่าอันไหนดูดน้ำได้อันไหนดูดน้ำไม่ได้
ครูคะ ครูคะถ้าทำงานอันนี้เปิดเพลงให้ด้วยได้ไหม
ได้
เย้
อันนี้จะเป็นใบงานเดี๋ยวครูพาทำใบงานนี้ทำเป็นกลุ่ม
ครูคะที่หยุดเลย
เดี๋ยวเราลองอันแรก ตัวแทนกลุ่ม
ไอ้ครูคะปฏิบัติค่ะ
ไม่ได้
นี่ค่ะ
อันนี้ใบงานทำเป็นกลุ่ม
หัวหน้ากลุ่มนี้ค่ะ
ขั้นตอนแรกวัสดุอุปกรณ์
เราเป็นหัวหน้ากลุ่ม
วัสดุอุปกรณ์มีอะไร บ้างคะ
มีใครเรียกหมายถึงเป็นหัวหน้า มีสำลี
ถ้าเราเห็นอะไร
มีไม้ไอติ
ก็เขียนใส่
ม
แล้วช่องว่างนี้คุณครูให้วาดรูปอันนี้สิ่งที่เราเห็นตอนที่เราเทน้ำลงไปแล้วมันเป็นยังไง เห็นไหม
ให้ช่วยเขียน
ใช่ เขียนด้วยกันจะเป็นใบงานครูช่วยกันทำช่วยกันทำ
เอาที่ขอ
แล้วแต่เราจะตั้ง อันแรกไม้ที่มันดูดน้ำไหม
ดู
ดูดแต่ว่ามันดูดไม่
เยอะ
มันดูดไม่เยอะและอันที่สองฟองน้ำล่ะเป็นยังไง ฟองน้ำนี่โอ้โห
แดง
เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีอะไร
แดง
มันดูดน้ำไหม
กันครับ
แล้วสำลีล่ะสำลีโอ้โหอันนี้หนักเลยสำลีมันดูดน้ำไหม
สำลีดู
ดูดน้ำไหม
ดู
อะไรอีกอยู่ในถ้วยเราอะไรอีกกระดาษ
พลาสติก
โอ้โห
น้ำ
ดูดไหม
ดู
พลาสติกอยู่ไหนพลาสติก
ไม่มีไม้ เออจริงไม่ดู
พลาสติกไม่ดูดน้ำเรารู้แล้วว่าอะไรดูดน้ำไม่ดูดน้ำ ครูจะสรุปผลการทดลองให้ฟังนะก็คือสรุปได้ว่าการดูดซับน้ำของวัสดุเนี่ยสังเกตได้ด้วยตา เปล่าใช่ไหม
ไม่ค่อยดู
สังเกตได้จากปริมาณน้ำที่ซึมเข้าไปในวัสดุนะถ้า วัสดุชนิดไหน มีน้ำในปริมาณมากแสดงว่าวัสดุชนิดนั้นดูดซับน้ำได้
กินหน่อยวะ
ได้มากถ้าวัสดุชนิดไหนที่ดูดซับน้ำได้แต่มีปริมาณน้ำน้อยแปลว่าวัสดุชนิดนั้นดูดน้ำได้ปานกลางถ้าวัสดุชนิดไหนอย่างเช่นแผ่นไฟของเราเนี่ยมันดูดน้ำไม่มากมันไม่มีน้ำเข้าไปแทรกซึมในเนื้อวัสดุเลยแปลว่าวัสดุชนิดนั้นไม่ดูด โอเคไม่ดูดน้ำ ก็จบไปแล้วสำหรับเรื่องสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้หัวหน้าห้อง
หัวหน้าห้องน้ำไม่พูดแล้ว
ขอบคุณค่ะ